สวัสดีค่ะ วันนี้อาหารและขนมบ้านน้องสเมนต้ามีครัวซองไส้ชีสและไก่รมควันมาฝากทุกๆท่านค่ะ นี่คือส่วนผสมต่างๆที่คุณต้องเตรียมค่ะ ในขั้นตอนแรกให้คุณใช้มีดหั่นครึ่งครัวซองค่ะ ต่อมาให้นำเนยทาบนครัวซองทั้งสองชิ้นค่ะ ใส่มายองเนสตามลงไปค่ะ ใส่มัสตาร์ดตามลงไปค่ะ ต่อมาให้นำชีสวางบนครัวซองหนึ่งชิ้นค่ะ นำไก่รมควันวางตามลงไปค่ะ วางชีสตามลงไปค่ะ หลังจากนั้นให้นำครัวซองอีกหนึ่งชิ้นวางทับประกบลงไปค่ะ ให้คุณนำอลูมิเนียมฟอยล์มาห่อครัวซองให้มิดชิด และนำครัวซองเข้าเตาอบ อบไฟ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศาเซลเซียส อบนานประมาณ สิบ นาทีค่ะ และนี่คือครัวซองไส้ชีสและไก่รมควันที่เพิ่งออกจากเตาอบใหม่ๆค่ะ และเสิร์ฟทันทีค่ะ ขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมวิดีโอนี้ ไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ